นอกจากนั้นแอนตาซินนะครับยังมีรางวัลเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมอบให้ด้วย 10,000 บาทครับจระเข้ฟาดหางรับไปทันที 30,000 บาทด้วยกันนะครับนี่ครับแอนตาซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับซึ่งยังเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายทั้งทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์นะครับในวันนี้เราต้องขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย
ต้องพยายามเบียดเดินให้เร็วแล้วนะครับโอ้โดนขาเข้าไปเยอะๆไหวไม่ไหวนะครับมาชุดใหญ่ๆกรรมการต้องนับเลยนะครับเอามาดูนะครับว่าดูว่าเพชรน้องเนยเองนี่จ้องแล้วนะครับเอาขยับมา เตรียมตัวแล้วนะครับชุดใหญ่ๆต้องมาแน่นะครับโอ้ยโดนขาอีกแล้วมาดูนะครับว่าจะไหวไม่ไหวนะครับชุดนี้เพราะโดนหนักๆเหลือเกินครับ
ต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนครับพลอยอภิชาติครับมาแต่ว่าตอนนี้ขยโยกขยเยกไปหมดครับมาแล้วก็เน้นช่วงล่างเน้นช่วงล่างมาชุดจะศอกครับว่า นับสองร่วงด้วยศอกครับ
โอ้นี่ครับมายุติเลยครับอาจารย์ดอนชัยทาธิครับบอกโอ้โหบอกไม่ไหวไม่ไหวครับมาสะดุดเลยครับสดๆมา เจอรุ่นพี่ยังเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นครับโอ้โห มาเรียบร้อยเลยครับ สะใจครับสะใจครับโอ้โหดู ว่านี่ครับพี่เบี้ยวลูกมะขามหวานครับโอ้โหดูมา ยินดีด้วยครับทีมเยือนโชว์ฟอร์มสวยมากครับ อ่ะนี่ครับอ่ะ ดูครับ นี่ครับอ่ะเราอย่าเอาดูนี่ครับดูจังหวะ ไฮไลท์ดูครับโอ้โห มาก่อนเกมการชกก็บอกมามวยเงินเดือนเลยครับไฟแดงพลอยอภิชาติมาแต่ว่าวันนี้โอ้โหสะดุดเงินเดือนไม่ออกครับ ดูครับว่านี่ครับไม่ไหวโดนไปเยอะจริงๆครับโอ้วันนี้แม่กระดูกขัดมันเลยครับโอ้โหนี่ นี่ครับ จนอาจารย์ดอนชัยต้องเบรกเลยครับจบยก2นะครับ จบยก2นะครับ นี่ โอ้โหวันนี้เดือดจริงๆครับมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับโอ้โหดู ดูจังหวะ super slow ครับมา นี่ครับ มากดอยู่เลยครับ นี่อาจารย์ดอนชัยโบกมือยุติเลยครับไม่ไหวครับโอ้วันนี้ ท่านครับอย่า